อยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะ ฝั่งป่าฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นนี่คือฝั่งตะขอเหรอ
ฝั่งทิศเอ่อฝั่งไม่ใช่ไม่ใช่อีกฝั่งนึงอ่ะลงไปทาง
หลังคา
ลงรถอ่ะ
มันอยู่บนหลังคา
ข้างหลัง
โดนแล้ว
เออเหลือเหลือน่าจะเหลือในโกดัง
หลังคาเห็นแล้วพี่เห็นละ
เห็นแล้วแล้ว
ที่เดิมโอเล่โอเล่
ตัวละ
ตัวท้าย
เห็นตัวเดียวนะพี่เห็นเห็นตัวเดียวอะ
อ่ายิงเลย
ที่เดิมเหรอ
หน้าหน้าที่เดิมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขาวมันอยู่โกดังขาว
ไงพี่พร้อมมานี่
นิ่งแล้วยิงเลยนิ่งแล้วยิงเลย
นี่ได้ เอ็ม เค กระบอกว่ะ
ชาร์จบอสนะ
อันนี้ยิงผมอันนี้ยิงผม รำคาญหุ่นวะแอดควยมึงออกไปปะ
ตกใจหมดเลยเกือบแล้ว
โคตรโค้ง
มันอยู่ข้างในพี่
โดนโดน
หุ่นยิงผมหุ่นยิงผม
โดนโดน จะไม่ตาย เจ๋งกดยิงนะ
ผมนะพี่เข้าโกดังนะ
ตามระวังนะ
ซ้ำเหรอพี่
เออซ้
เอ้าโดนคนยิงนี่หว่านึกว่าหุ่นยิง เออ น่าจะมีคนยิงมาจากไกลๆ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮียบอสนี่หว่าตกใจ
ปืนอะไรวะเมื่อกี้นั่งพึบอะ
ไม่รู้ว่ากูตายอ่ะกูตายบนข้างบนอ่ะมี เอ็ม เค สองกระบอกอ่ะ
ใครยิงปืนใกล้มากเลย
เออ ก็อยู่เหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยมันมัน
ตาย
มันยิง
โหลดแม็ก
ลูกกระสุนปืนโคตร
ก็มันมีคนยิงมานั่นน่ะเก้าร้อยกว่าเมตรอ่ะ
ปาล์มเอา เอ เค ก่อนก็ได้นะ
จากบนเขาอ่ะ
เก้าร้อยกว่าเมตร
เก้าร้อยกว่าเมตรจากบนเขาอ่ะเอาเถอะ ยอมละ
ชื่ออะไร
มันบอกว่ายอม
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะอ่านไม่ออก
มันบอกว่ายอมเลยเจอผมอ่ะ
ลองลองสะกดมา
มันอ่านไม่ออกเว้ย
อ่านไม่ออกเถียงกันเรื่องชื่อผม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอวยอย่าพึ่งอวย
ตีมันตีมัน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อยากรู้
เข้าไหน
แค่นี้
ข้างหน้า
เถียงกันเรื่องชื่อผมใหญ่เลย
ที่ได้มือสันในแล้วหรือยังไง
บีสองอ่ะ
น่าจะมี
นะ
คุณออกมาแล้วคุณออกมา
ยังยัง
โหลเอ็มโหล ตื่นยังวะ หมัดมายังหมัด
เก้าร้อยวิ่งเข้าข้างหน้า
เออก็บอกแล้วมันยิงไกล
ฝั่งบ้านตะขอปลอดภัย
มาจากบนเขาอ่ะ
แม่งด่าพ่อกูไอ้สัตว์
บนเขา บนเขาหิมะ
โอ้ยเฮียไปใครเขาก็ด่า หัว
อ่าอ่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ห้องข้างเราแล้ว
โอเล่โอเล่ ห้องเดิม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 นะโอเล่ระวัง
ล่างห้องในห้อง
ปืนอะไรอ่ะ
เตียงไหนมันเกิดไวมากเลย
เอ็ม พี ไฟว์ หมดเลย
โอ้ยเฮีย
เนี่ย
รวยก็รวยสั่งแต่เอ็มไฟอนาถา
ถ้าสร้างเต็นท์ในห้องนี้เป็นไรแล้วจริง
เอาใส่กระเป๋า
หกร้อยเมตรอีกแล้วเหรอใครวะยิงใครวะ
หกร้อยกว่าเมตร
เอาเรื่อง
จากบนเขานิดๆ
ป่าหลังโกดังไหนวะ
ป่าป่าหลังสามโกดังอ่ะ
เดี๋ยวบอสต้องไปดักข้างบนเพราะว่ามันชอบปีนบันไดพวกเฮียเนี่ย
เป็นสไปเดอร์แมนเหรอครับ
เอ็ม แปดสอง ว่ะโอเล่ ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก ขอโทษ ดีใจเกอร์ว่ะ
พุทธแพนด้าโอบามามีปืนหรือยัง
ตาย
เกอร์ว่ะมันไม่ใช่อ่ะ
นอนเก็บของตายแล้วมันอะ
ไหนป่ากล่อง
หมดราคาตายแล้ว
วินี่ไงนี่ไงเจอทนายละเจอทนายละทนายยิงประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเมตรอะยิงใส่กูแยะ
ดูชื่อดิ
เก้าร้อยอ่ะ
พ่อพ่อ
ทนายอยู่ป่า
โกงวะเนี่ยพันเมตรเนี่ย
นี่ไงเก้าร้อยเก้าสิบ
ไอสัตว์มันอยากลองของกับมือสไนตี้เราอ่ะ
กูยังไม่อยากเล่นกับสไนตี้ตัวเองเลยไอ้เหี้ย
อยู่อยู่ฝั่งซ้าย
บอกเลยว่าชนะเบียร์ได้เพราะเดินเพราะเบียร์เดินไปเดินมาเลยแหละ
ให้ซื้ออะไรบ้างใครจะเอาอะไรบ้าง
ทิศ N N
เนี่ยเนี่ยเจอศพเบียร์แล้ว search แล้ว
ผมวิ่งอยู่หน้าโกดังขาว
เอ็ม แปดสองว่าโอเล่
มันรู้มันรู้เหลี่ยมเราแล้วนะรู้แหล่งเราแล้วนะ
ไม่ใช่ หก
ใช่ต้องต้องต้องย้ายกล่อง
ย้าย
ใจเกอร์
อีลิกนี่ไม่ใช่ตีมันอีกไม่ตีอื่น
ไม่ไม่ไม่ใช่
ใจเกอร์ว่ะมันไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่ไหวอ่ะไม่ใช่ก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะหมัดช่วยเฝ้าหน่อยพี่จัดของ
ไหนป่ากล่อง
มีคนวิ่งมา
ผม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 
จัดจัดของเลยจัดของย้ายที่ฝั่ง
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมัน
กูเจอทนายละเจอทนายละ
เอ็มโดนโอบามาเนี่ย
ทนายยิงประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยเมตรยิงใส่กูแยะ
อ้าวเออว่ะคนยิงว่ะ
อ่าทนายอยู่ป่า
ที่ไปสั่ง เอส พี ดี อ่ะ
ไม่ถูกว่ะนี่ไงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบ
เกียร์อยู่ฝั่งไหนวะ
เนี่ยแหละ ลองยิงได้ไหมเนี่ย
อยู่ป่าอยู่ป่าเตียง
นิ่งละ
โอเคพี่มันน่าละมันมันนอน
อ่ะ เอ็ม เอ็ม เอา เอ็ม พี ไฟว์ ไปไป
ไม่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 
เตียงเรา
ผมไม่ชอบใช้เอาเลย
แตกอีกแล้วโดนกูยิงตายอีกเนี่ยเดี๋ยวแม่งร้อง
ระยะ
เดียวกันแหละหรือเปล่า
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
หรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย
เหลือเบียร์โซโลอีกคนนึง
อ๋อ no
ใครยังไม่สร้าง shelter สร้างเด้อ
กูอีกแล้ว
โดนอีกแล้วเหรอ
อุตส่าห์จะวิ่งอ้อมมานะ
โดนเหรอเม็ดเดียว
ใครยังไม่สร้าง shelter สร้างเด้อเกิดไกลหัวร้อนเด้อ
เจ็ดร้อยแปดสิบสาม
มาดูเชิงนัดสองแม่งโดน
เก้าร้อยนี่เจ็ดร้อยเอาเรื่อง
นี่มันแม่นอย่างวะ
เจ็ดร้อยแปดสิบสามเมตร
กี่
เนี่ย
ระยะไกลๆมองไม่เห็นพุ่มเลยหมัด
นี่แหละ
มันใกล้ลงมา
โบทีมเรา
ไม่ใกล้หรอกนี่วิ่งไปหามัน
เชือกพอแล้ว
มันอยู่ที่เดิมเลย
มันอยู่
แล้วเบียร์โซโลอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยใครยิงมา
กระสุนน่าจะเด้ง
เนี่ยมันอยู่ไหน
มันใส่เก็บเสียงด้วยอ่ะยาก
ถ้
า